Gossip Star บันเทิงวันนี้เริ่มต้นกันด้วยข่าวของนางเอกซุปเปอร์สตาร์พี่อั้มพัชราภานะคะ หลังจากที่เธอได้ทราบข่าวค่ะว่าอดีตพระเอกดาวพระศุกร์คุณพลพลาพรป่วยแล้วก็ต้องการความช่วยเหลือนะคะพี่อั้มไม่รอช้าค่ะรีบสมทบทุนเข้าไปให้ความช่วยเหลือทันทีเลยละค่ะ เป็นนางฟ้าใจบุญจริงๆนะคะสำหรับนางเอกซุปเปอร์สตาร์อั้มพัชราภาที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปช่วยเหลืออดีตพระเอกดาวพระศุกร์ปี 2523 คุณพลพลาพรวัย 66 ปี ซึ่งป่วยเป็นอัมพฤกษ์ก่อนที่จะประสบอุบัติเหตุล้มในห้องน้ำอีกครั้งนะคะจนกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงมาตั้งแต่ปี 2561โดยในแฟนเพจ Facebook ของสาวอ้ำก็ได้เผยเรื่องราวค่ะว่าเธอได้คอยช่วยเหลือเรื่องนี้แบบเงียบๆซึ่งได้ติดต่อไปยังทางบ้านสุขสุดท้ายพร้อมกับฝากฝังให้ช่วยดูแลอดีตพระเอกชื่อดังเป็นอย่างดีซึ่งสาวอ้ำเคยร่วมงานกับอดีตพระเอกในปีพุทธศักราช 2544 นะคะกับละครเรื่องทันกามเทพค่ะแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานในช่วงท้ายๆชีวิตการแสดงของเขาซึ่งปัจจุบันพลพลาพรได้ย้ายไปอยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายซึ่งเป็นบ้านพักคนชราโดยการช่วยเหลือของนักแสดงจิตอาสาคุณบินบรรลือฤทธิ์ค่ะซึ่งพี่บินก็ได้ร่วมสร้างบ้านพักดูแลคนชราแห่งนี้นะคะก่อนที่จะมีผู้มีจิตศรัทธาแสดงเจตนาเข้าร่วมบุญกันอย่างต่อเนื่องและถึงแม้ว่าที่นี่จะให้ทุกคนอยู่ฟรีกินฟรีแต่ก่อนกลับพี่บินก็ยังได้มอบเงินให้คุณพลอีก 2,000 บาทนะคะรวมทั้งยังให้เงินกับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอีกด้วยละค่ะ